ตัดคน5ประเภทนี้ออกไปจากชีวิตให้ได้ค่ะ ประเภทแรก คนที่ไม่เคยมองเห็นคุณค่าในตัวของเรา เราไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาดูถูกคุณค่าของเรานะคะ ต่อให้คนบนโลกนี้ไม่เห็นค่าของเรา เราต้องเห็นค่าของตัวเองให้ได้ คนที่รักเรา คนที่จริงใจกับเรา จะมองว่าเรามีคุณค่ากับเขาเสมอ ข้อที่2ค่ะ คนที่ขาดความรับผิดชอบในตัวเองและคนรอบข้าง คนขาดความรับผิดชอบคือคนที่ควรตัดออกจากชีวิตมากที่สุดค่ะ เพราะจะทำให้มีเรื่องกังวลใจหลายอย่างเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ ไม่ใช่ดูแต่คนที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ว่าเขาขาดความรับผิดชอบไหม ต้องมองย้อนมาที่ตัวของเราเองด้วยว่าเรามีความรับผิดชอบแล้วหรือยัง ข้อที่3ค่ะ คนที่พูดจาลบๆทำให้เราจิตตก มันจะมีคนบางประเภทค่ะที่เวลาเข้ามาคุยกับเราเนี่ยแทบจะไม่มีเรื่องดีๆหลุดออกจากปากเขาเลย คนแบบนี้ควรอยู่ห่างๆไว้บ้างนะคะ เพราะคำพูดของเขาอาจจะทำให้เราจิตตก และมีแต่ความคิดลบๆเข้ามาในชีวิต ข้อที่4ค่ะ คนที่พยายามทำร้ายเราทั้งทางตรงและทางอ้อม อันนี้ต้องใช้เวลาดูกันนานๆถึงจะรู้ได้ค่ะ คนที่เข้ามาหาเราบางคนดีแทบตาย บางคนก็ร้ายจนใจหายเหมือนกัน สิ่งที่จะต้องทำให้ได้ก็คือ ต้องตัดให้ขาด ร้ายมาไม่ต้องร้ายตอบ แค่ตัดออกไปจากชีวิตก็เพียงพอแล้วค่ะ ข้อที่5ค่ะ คนที่ไม่เตือนเราในสิ่งที่ผิดพลาด เรามักจะดีใจที่มีคนชื่นชม แล้วก็มักจะเสียใจเมื่อมีคนตำหนิติเตียน นี่เป็นการปรุงแต่งความรู้สึกในใจเรานะคะ ซึ่งในบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เราหลงระเริงตัวเองมากเกินไป จนทำให้เกิดข้อผิดพลาดบางอย่างในชีวิต ที่จริงแล้วหัดฟังเสียงตำหนิบ้างก็ดีนะคะ